สวัสดีครับ แปลเล่นしゅみほんやくครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Artery Gear นะครับ สำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ เกม Artery Gear ได้อัปเดตอีเวนต์เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งอีเวนต์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ นอกจากที่จะมีแค่อีเวนต์นะครับ ก็จะมีในส่วนของ แบบสำรวจการใช้งานของตัวเกมนะครับ ซึ่งแบบสำรวจตัวนี้นะครับ ระยะ เวลาการทำก็ ไม่เกินวันที่ สาม กุมภาพันธ์เวลา สิบโมงเช้านะครับ หนึ่ง ไอ ดี จะสามารถทำได้หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งแบบสำรวจตัวนี้เท่าที่อ่านดูแล้วก็
そんなに私をじっと見る必要ある？
ไม่ได้ มีของรางวัลอะไรนะครับ แต่ว่า
この装備はテストが終わっても回収しない。
คิดว่าเพื่อให้ตัวเกมมันดีขึ้นนะครับ ก็เข้าไปทำกันดีกว่านะครับ
後でいくらでも見られる。
ในส่วนของอีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็จะมีหลักๆก็คือ เป็นอีเวนต์เปิดป้ายกาชานะครับ แล้วก็ เป็นตู้ตัวละครกาชานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะมี Battle Pass อันใหม่นะครับ สำหรับอีเวนต์เปิดป้ายกาชานะครับ ก็ จะมีป้ายอยู่ด้วยกัน หก ชุดนะครับ ก็ถ้าเราเปิดครบเราก็จะได้ของ rare ตามด้านล่างเนาะ ของ rare ก็จะมีตั้งแต่ตัวลด stamina เวลาลงด่านอาวุธนะครับ ตัวกาชา วัตถุดิบ อัปเกรดตัวละคร ห้า ดาวไป หก ดาวนะครับ แล้วก็ ของใช้อัพ skill สำหรับตัวละคร ห้า ดาวนะครับ เพชรกาชา แล้วก็ skin ตัวละคร สี่ ดาวน้องฮูเต๋านะครับ ซึ่งวิธีการได้แต้มไปเปิด ตัวป้ายกาชานะครับ ก็คือเราจะมาทำ Daily Quest ของแต่ละวันนะครับ ก็จะได้ถั่วไปเปิดป้ายนะครับ สำหรับ อีเวนต์ สำหรับ Quest Daily ตัวแรกตัวนี้นะครับ ก็จะมี อัปเกรดอุปกรณ์นะครับ สาม ครั้ง ใช้ stamina หนึ่งร้อย ผ่านด่านอุปกรณ์ สาม ครั้ง พี วี พี สาม ครั้ง จัดการศัตรู ในด่านทั่วไปนะครับ หนึ่งร้อย ตัว ล็อกอินตัวเกมในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ แล้วก็ ส่ง ตัวละครนะครับ ไปทำภารกิจต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวละครกาชานะครับ ก็คือ ตัวน้อง โรเบเลียนะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด อ่า เซเลสไทโรเบเลียนะครับ ผมเปิดไปแล้ว สามสิบสาม โลนะครับ แล้วก็ได้น้องมาตัวหนึ่งแล้ว งั้นเราก็ไปดู skill ตัวน้องกันนะครับ สำหรับน้องโรเบเลียนะครับก็จะเป็นตัวละครสายสีฟ้าประเภทเทคนิคนะครับ ตัวละครประเภทเทคนิคก็คือตัวละครที่ skill ส่วนใหญ่จะมี debuff นะครับ สำหรับ skill แรกนะครับคือโจมตีใส่ตัวละครหนึ่งตัวนะครับ ใส่เป้าหมายหนึ่งตัว แล้วก็เพิ่มเกรด turn ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กรณีที่เป้าหมายนั้นนะครับมี debuff อยู่ ก็จะโดน damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เกรด turn ที่เราได้เพิ่มนะครับ ก็จะ คูณเข้าไปด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น คูณ สองเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ จากตรงด้านล่างนี้นะครับ ถ้าเวลาเราอัพ skill skill ที่สองนะครับ ก็คือโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วก็ ทำให้ debuff ที่อยู่ในตัวศัตรูนะครับ ยืดระยะเวลาให้นานขึ้นหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็เพิ่มเกรด turn ให้ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ skill สุดท้าย โจมตีศัตรูทุกตัวโดยที่ เอ่อไม่ไม่สนสถานะหลบหลีกนะครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายนะครับ ลด speed พลังโจมตี แล้วก็ความแม่นยำในการโจมตีลง สอง turn นะครับ skill นี้จะทำการ debuff ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ สำหรับ status ในการอัพดาวนะครับ ดาวแรก เอ่อ เพิ่ม เอ่อ เพิ่มโอกาสป้องกันการติด debuff นะครับ skill ที่สอง เพิ่มโอกาสในการ โจมตี debuff ใส่ศัตรูนะครับ ส่วนดาวที่สามนะครับ จะเป็นการอัปเกรด skill ที่สองนะครับ ก็คือ เพิ่มผล เพิ่มผลที่เวลาศัตรูนะครับ โอ้โอเคครับ ถ้ายิ่งศัตรูนะครับ มี debuff เนี่ย ต่อหนึ่ง debuff จะทำให้ เกรด turn ของตัวเองนะครับ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวที่สี่นะครับ เพิ่มโอกาสทำ debuff ใส่ศัตรูครับ ดาวที่ห้า เพิ่ม speed ครับ ดาวที่หก เพิ่มพลังป้องกัน debuff นะครับ ให้โดน debuff จากศัตรูยากขึ้นเนาะ สำหรับตัวนี้หลังจากดูข้อมูลแล้วก็น่าจะต้องเป็นสาย speed แล้วก็ใส่ของที่ทำ debuff ใส่ศัตรูเยอะๆนะครับ น่าจะถึงมี skill ที่บวก damage มากแต่ก็คิดว่าน่าจะหลักๆใช้เป็นการวน loop debuff นะครับ แล้วก็เสริมให้ตัวอื่นที่มี skill debuff เนี่ยติด debuff ไปนานๆมากขึ้นนะครับอ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัว raid boss นะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ตัว raid boss เนี่ยจะมีอยู่ยาวไปเลยนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบกุมภานะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะวนหลายๆสีนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่ามีตัวลด stamina กาชาเอ้ยไม่ใช่สิ ตัวลด stamina ด่านอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์อันใหม่อันนี้ก็น่าสนใจดีนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่เนาะ ใช้กับตัวน้องไลซ่าครับสำหรับอัปเดตก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเอออ๋อแล้วก็จะมีตัวตั๋ว ตั๋วเปลี่ยนวันเกิดนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร แค่เปลี่ยนวันเกิดอ๋อโอเคครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่เติมเงินเกมนี้นะครับ อืม อันนี้มันไม่ มันไม่ได้ขึ้นโชว์นะครับ แต่ว่าผมกดรับไปแล้ว สำหรับคนที่เติมเงินเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ยอดเกิน หกร้อยสิบ เยน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หกร้อยสิบ เยนก็จะได้ตัวละคร ห้า ดาวฟรีไปหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่เท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
気をそらすな。集中しろ。